สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า <coughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ด ไข่พะโล้ขาหมู ห่างหายไปนานเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ลงคลิป อันนี้ก็คือขาหมูนะคะ ขาหมูแช่เย็นยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ล้างความสะอาดแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขาหมูนี่เราก็ล้างเกลือนะคะ ล้างเกลือล้างแป้งมันอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ไก่มีไข่ไก่อยู่4ฟอง ไข่เป็ด2ฟองนะคะ แล้วก็มีสามเกลอเนี่ยค่ะตำมาไว้แล้วเนาะใส่พริกไทย รากผักชี กระเทียม เครื่องก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ แล้วก็รสดี ผงนัว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียว น้ำตาลนะคะ มาค่ะ เราลงมือทำกันเลย มาค่ะ ลงมือเฮ็ดเลยเนาะย่าก็สิผัดในหม้อเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เปิดไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่สามเกลอเลยค่ะ สามเกลอลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอสามเกลอ ผัดให้หอมแล้วเนาะ เราก็สิใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่ขาหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้สุกประมาณ 30% เนาะค่ะเนาะ เราก็เติมน้ำ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เครื่องสามเกลอเราสิได้บ่ไหม้เนาะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆแล้วไม่เมื่อยแล้วไม่เหนื่อย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงแล้วค่ะ หมูเราก็ ผัดมาได้ประมาณ 30-40% เนาะ น้ำมันแห้งเราก็เอาน้ำล้างครกเติมลงไปค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงแล้วเนาะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลย ค่ะเอาล่ะค่ะเพื่อนๆ น้ำมันหอย1ช้อน ซีอิ๊วขาว ก็1ช้อนนะคะ ซอสฝาเขียว ก็1ช้อนค่ะไม่พอเราค่อยเติมนะคะเพื่อนๆ แต่ย่าว่า มันน่าจะพอดี ผงนัว ผงนัวก็มักหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะเด้อ มักหน่อยก็ใส่หน่อย แล้วก็ตามด้วยรสดีรสดีก็1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชานี่ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วคน ก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำตาลย่าเคี่ยวไว้แล้วนะ ย่าจะใส่2ช้อนก่อนค่ะ2ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเลยนะคะ <coughs> เติมให้ท่วมหมูเลยค่ะ เติมแบบนี้เลยค่ะ ไม่ดำเราใส่ซีอิ๊วลงไปอีก นี่นะคะ เราก็จะ ตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะตอนนี้ ใส่ลงไปเลย มีฟองก็ตักฟองออกค่ะ ก็มีฟองเดือดขึ้นมาก็ตักช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็จะต้มไปอย่างเงี้ยค่ะ เคี่ยวจน ขาหมูเราเปื่อยนะคะ โอ้ย ไปสะกิดเอาไข่ เดี๋ยวคุณย่าชิมดูก่อนเนาะ รสชาติพอดียัง รสเค็มพอดีเลยค่ะ แต่ว่าต้องเติมหวานหน่อย อันนี้ต้องเค็มนำเนาะ หวานตามนิดๆ ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อยนึงค่ะ ความเค็มความนัวอะไรได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตอนสุกตอนเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ เราเคี่ยวมาประมาณ1ชั่วโมง ถ้าใครชอบเปื่อยๆก็เคี่ยวต่อได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเนาะ อันนี้กำลังกินเลยค่ะ ไม่เปื่อยเกินไป <coughs> ไม่เปื่อยเกินไป กำลังกินเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ หอมมากค่ะเพื่อนๆ หอมจริงๆ เข้มข้น เสร็จแล้วค่ะพะโล้ของเราวันนี้นะคะ พะโล้ขาหมู ร้อนๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังใช้เต็มกระเป๋า อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สุขภาพแข็งแรง น่าทานไหมคะ ดูค่ะ หอมมากๆค่ะ หอม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ